สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันเด็กหญิงสิริยากรศรีดาชาติ
กับผมเด็กชายวิศวบุญมาครับ
พวกเรามาจากทีมโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุงค่ะ
มาจากทีมโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุงครับ
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เกิดขยะเพิ่มขึ้นมากมายในแต่ละวัน ซึ่งคนที่ทำให้เกิดขยะก็คือตัวเราเองค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้เจอสถานการณ์โรคระบาดคือโควิด -19 หลายคนต้องทำงานที่บ้านหรือ work from home การดำรงชีวิตจึงต้องพึ่งพาอาศัยระบบ Delivery ทำให้ใช้บรรจุภัณฑ์เป็นพลาสติกมากขึ้น จากปัญหาขยะที่เพิ่มขึ้น จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำ ดิน และอากาศที่ทำลายระบบนิเวศ ดิฉันจึงอยากเสนอวิธีการแยกขยะง่าย ๆ ค่ะ ประเภทที่ 1 ขยะเปียก เศษผัก ผลไม้ เศษอาหาร ประเภทที่ 2 ขยะรีไซเคิล เศษกระดาษ กระป๋องอลูมิเนียม ประเภทที่ 3 ขยะทั่วไป ทิชชู่เปียก ผ้าอ้อม ขยะประเภทที่ 4 ขยะอันตราย หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ เป็นต้นค่ะ
เราจะเห็นได้ว่ามีขยะบางประเภทสามารถใช้กระบวนการ 3RS ได้ 1 คือการ Reduce การใช้ถุงผ้า 2 คือการ Reuse การใช้กระดาษสองหน้า และ 3 คือการ Recycle คือการนำถุงพลาสติกมาผลิตใหม่ คงจะไม่ยากใช่ไหมครับ ที่เราจะแยกขยะให้ถูกต้องได้ ผมขอเชิญชวนให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะครับ
แค่เราเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเอง
เราเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเอง
โลกของเราก็จะน่าอยู่มากขึ้น
โลกของเราก็จะน่ายำมากขึ้น
ในนามตัวแทนของโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุง
ของโรงเรียนมหาสวัสดิ์
ขอขอบคุณค่ะ